บทที่ 1776 ผู้คนต่างมองดูการกระทำอันไร้ยางอายของพันธมิตรบู๊ทุกคนต่างก็แสดงความดูแคลนและด่าทอออกมาเสียงดัง แต่เหล่าชุดคลุมดำเงินพวกนี้กลับทำหูทวนลมสำหรับพวกเขาแล้วขอแค่จับตัวเฉินผิงให้ได้จะถูกใครด่ากี่คำพวกเขาก็ไม่สนใจอีกต่อไป เฉินผิงเผชิญหน้ากับการโจมตีของชุดคลุมดำเงินทั้ง5คนแววตาของเขาฉายแววตื่นเต้นอย่างเข้มข้น ดาบสังหารมังกรในมือก็ส่งเสียงสั่นคำรามอย่างต่อเนื่องราวกับว่ามันเองก็เริ่มจะทนไม่ไหวแล้วเช่นกัน เฉินผิงสำแดงวิชาดาบเก้าเงาออกมาในทันที ร่างของเฉินผิงแยกออกเป็น2จาก2เป็น4แม้วิชาดาบเก้าเงาของเฉินผิงจะยังฝึกฝนไปไม่ถึงขั้นที่9แต่ในเวลานี้ก็นับว่าเชี่ยวชาญอย่างยิ่งยวด ปรากฏร่างของเฉินผิงที่หน้าตาเหมือนกันเป๊ะๆ6คนในมือถือดาบสังหารมังกรแบบเดียวกันยืนประจันหน้ากับชุดคลุมดำเงินทั้ง5บนดาบสังหารมังกรมีพลังมังกรเทวะพันรอบมีมังกรทองตัวน้อยว่ายวนอยู่บนตัวดาบ พร้อมไปกับเสียงคำรามก้องของเฉินผิงเงาร่างทั้ง6สายก็ฟาดฟันดาบลงมาพร้อมกัน ทันใดนั้นปราณดาบก็พุ่งกระจายไปทั่วทั้งเวทีประลองเต็มไปด้วยไออาวุธที่น่าสะพรึงกลัว ตูม ปราณดาบอันแสนดุดันพุ่งเข้าใส่ชุดคลุมดำเงินทั้ง5ในพริบตา ชุดคลุมดำเงินทั้ง5เห็นดังนั้นต่างก็หน้าถอดสีพวกเขาไม่คิดเลยว่าภาพเงาที่เฉินผิงสร้างขึ้นจะสามารถปล่อยปราณดาบที่น่ากลัวขนาดนี้ออกมาได้ เพราะโดยปกติแล้วภาพเงาที่สร้างขึ้นมักจะมีไว้เพื่อล่อลวงสายตาเท่านั้นไม่ได้มีพลังฝีมือหรืออานุภาพการโจมตีที่แท้จริงเลย แต่เงาร่างหลายสายที่เฉินผิงสร้างขึ้นนี้กลับดูเหมือนจะมีพลังฝีมือทัดเทียมกับร่างจริงของเขาทุกประการ เมื่อเป็นเช่นนี้พวกเขาจึงต้องรับมือกับเฉินผิงที่มีฝีมือเท่ากันถึง6คนในคราวเดียว ครั้งนี้ชุดคลุมดำเงินทั้ง5ต่างก็ละลานรีบเค้นพลังทั้งหมดที่มีออกมาเพื่อต้านทานปราณดาบอันน่าสยดสยองเหล่านั้น ในขณะนั้นเองเฉินผิงพลันเคลื่อนไหววูบวาบร่างของเขาพุ่งสลับไปมาระหว่างเงาร่างเหล่านั้นด้วยความเร็วปานแสง ไม่มีใครมองออกว่าร่างไหนคือร่างจริงและร่างไหนคือภาพเงาที่สร้างขึ้น ปัง ผู้เป็นที่3ถูกปราณดาบสายหนึ่งซัดเข้าอย่างจังจนกระเด็นลอยและลิ้วออกไปเป็นคนแรก ตามมาติดๆคือเจ้าห้าและเจ้าหก เพียงชั่วครู่ชุดคลุมดำเงินทั้ง5คนก็ถูกซัดจนกระเด็นออกไปอย่างรุนแรงและร่วงตกลงบนเวทีประลองปราณดาบแต่ละสายที่พวกเขาเผชิญนั้นราวกับมีตัวตนจริงแฝงไปด้วยพลังทำลายล้างที่น่าสะพรึงกลัว ทว่าพวกเขากลับหารู้ไม่ว่าในความเป็นจริงแล้วมีปราณดาบเพียงสายเดียวเท่านั้นที่มีอานุภาพทำร้ายได้จริงหากเมื่อครู่พวกเขาไม่หยุดฝีเท้าเพื่อตั้งรับแต่กลับพุ่งฝ่าปราณดาบเหล่านั้นเข้าไปโจมตีเฉินผิงโดยตรงพวกเขาก็จะไม่ถูกปราณดาบทำร้ายเลยแม้แต่น้อย เฉินผิงเพียงแค่อาศัยความเหลื่อมของเวลาในการสลับตำแหน่งไปมาระหว่างเงาร่างเหล่านั้นอย่างรวดเร็ว ปราณดาบเหล่านี้ล้วนเกิดจากการที่เฉินผิงฟาดฟันออกมาทีละดาบด้วยตัวเองทั้งสิ้น ด้วยระดับพลังของเฉินผิงในตอนนี้ เขายังไม่สามารถทำให้ภาพเงาที่สร้างขึ้นมีพลังฝีมือเท่ากับร่างจริงได้ เมื่อเห็นชุดคลุมดำเงินทั้ง5คนถูกซัดกระเด็นไป ทั่วทั้งสนามก็เกิดเสียงฮือฮาขึ้นทันที ไม่มีใครเข้าใจว่าเฉินผิงมีพลังที่น่ากลัวขนาดไหน ถึงสามารถเอาชนะมหายุทธถึง5คนได้ด้วยดาบเพียงดาบเดียว นี่มันเป็นไปไม่ได้ชัดๆ หัวหน้าใหญ่ชุดคลุมดำเงินถึงกับอึ้งไป เขาจ้องมองเฉินผิงอย่างไม่อยากจะเชื่อสายตา พลังของเฉินผิงกำลังท้าทายสามัญสำนึกของเขาครั้งแล้วครั้งเล่า พวกคุณก็ขึ้นมาพร้อมกันเลยดีกว่า ทางที่ดีควรใช้อาวุธระดับเซียนยุทธของพวกคุณด้วย ไม่อย่างนั้นคราวหน้าพวกคุณได้ไปลงนรกแน่ เฉินผิงกล่าวท้าทายหัวหน้าใหญ่ด้วยน้ำเสียงเย็นชา เมื่อถูกเฉินผิงท้าทาย ซึ่งหน้าหัวหน้าใหญ่ถึงกับโกรธจนใบหน้าเขียวคล้ำ เหตุผลที่ตอนแรกเขาไม่ใช้อาวุธระดับเซียนยุทธเป็นเพราะเขาคิดว่าการร่วมมือกันของหลายคนก็น่าจะจัดการเฉินผิงได้แล้ว อีกอย่างอาวุธระดับเซียนยุทธนั้นล้ำค่ามาก และการใช้งานแต่ละครั้งก็แลกมาด้วยการกัดกิน อายุขัยของผู้ใช้ หากอาวุธเสียหายขึ้นมาพวกเขาเองก็ไม่สามารถแบกรับความผิดชอบนี้ได้ ชุดคลุมดำเงินทั้งห้าค่อยๆพยุงตัวลุกขึ้น แม้ปราณดาบเหล่านั้นจะไม่ฆ่าชีวิต แต่ก็ทำให้อวัยวะภายในปั่นป่วนอย่างหนัก หัวหน้าใหญ่ค่อยๆหันไปมองเจ้าห้าแล้วสั่งการว่า เจ้าห้า เอาอาวุธระดับเซียนยุทธออกมา บทที่ 1777 การปรากฏของสองอาวุธระดับเซียนยุทธ เจ้าห้าพยักหน้ารับคำจากนั้นเขาก็หยิบด้ามดาบที่ถูกฟันจนหักสะบั้นขึ้นมา พลางถ่ายเทไอพลังสีเขียวมรกตสายหนึ่งเข้าไปในด้ามดาบนั้น ทันใดนั้น ใบดาบที่หักพังก็ค่อยๆแตกสลายไปพร้อมกับการสั่นไหวของแสงสีเขียว จางๆที่ส่องประกายออกมา แสงสีเขียวนั้นก่อตัวขึ้นเป็นรูปใบดาบขนาดใหญ่ โดยที่ด้ามดาบยังคงถูกเจ้าห้ากำไว้แน่นในมือ เมื่อแสงสว่างจางลงดาบใหญ่ในมือของเจ้าห้าก็กลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง พร้อมกับแผ่กลิ่นอายที่น่าสยดสยองออกมาเป็นระลอก ที่หลังดาบมีวงแหวนขนาดใหญ่3วงร้อยผ่านตัวดาบไว้ เพียงแค่ขยับดาบเบาๆวงแหวนเหล่านั้นก็กระทบกับตัวดาบจนเกิดเสียงใสกังวานบาดหู ในขณะเดียวกันที่มือของหัวหน้าใหญ่ก็ปรากฏสนับมือเขี้ยวพยัคฆ์คู่หนึ่งขึ้นมา บนสนับมือมีหนามแหลมคมเรียงราย ส่องประกายความเย็นเยือกที่บาดตา ทันทีที่สนับมือนี้ปรากฏขึ้นกลิ่นอายอันน่าสะพรึงกลัวสายหนึ่งก็จู่โจมเข้าสู่หัวใจของทุกคนในพริบตาทำให้ทุกคนต้องสั่นสะท้านไปทั้งตัว เพียงแค่กลิ่นอายที่แผ่ออกมาจากอาวุธระดับเซียนยุทธนี้ ก็ทำให้ผู้คนจำนวนมาก รู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาล ราวกับมีภูเขาลูกใหญ่ กดทับลงมาบนร่างกาย นี่คืออานุภาพของอาวุธระดับเซียนยุทธแม้จะดูธรรมดา แต่มันคือสิ่งที่ทำให้ผู้คนทั่วหล้าต้องคลุ้มคลั่ง ต้องรู้ว่ามีตระกูลนักยุทธกี่ตระกูลที่ชั่วชีวิตนี้ไม่เคยได้ครอบครองอาวุธระดับเซียนยุทธแม้เพียงชิ้นเดียว หากตระกูลใดมีไว้ในครอบครองตระกูลนั้นย่อมสามารถก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผู้นำในโลกแห่งบูได้อย่างแน่นอน สิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงคุณค่าอันมหาศาลของมัน การปรากฏขึ้นของอาวุธระดับเซียนยุทธถึง2ชิ้นทำให้ผู้คนบนอัฒจันทร์ต่างพากันกลั้นหายใจ แม้ว่าเฉินผิงจะมีความแข็งแกร่งมาก และเพิ่งจะเอาชนะมหายุทธทั้ง5คนได้ด้วยดาบเดียว แต่เมื่ออาวุธระดับเซียนยุทธออกมา ตาชั่งแห่งชัยชนะก็เอียงกลับไปทางฝั่งพันธมิตรบูในทันที การใช้อาวุธระดับเซียนยุทธจะทำให้ความแข็งแกร่งของแม้แต่ระดับมหายุทธเพิ่มขึ้นหลายเท่าทวีคูณ ยิ่งนี่เป็นอาวุธระดับเซียนยุทธถึง2ชิ้น เฉินผิงจะรับมืออย่างไรไหว เฉินผิงจ้องมองอาวุธที่พันธมิตรบูงัดออกมาอย่างเงียบๆภายในใจของเขาเต็มไปด้วยความเร่าร้อน ดาบสังหารมังกรในมือส่งเสียงสั่นคำรามไม่หยุดแสงสว่างบนตัวดาบยิ่งวันยิ่งเจิดจ้าขึ้นเรื่อยๆ จนสุดท้ายแสงสว่างจากตัวดาบก็ปกคลุมไปทั่วทั้งลานประลองยุทธแรงกดดันจากอาวุธระดับเซียนยุทธที่ทุกคนเพิ่งสัมผัสได้นั้นพลันสลายไปและทำให้รู้สึกเบาสบายขึ้นทันทีภายใต้แสงสว่างนี้ กลิ่นอายที่แผ่ออกมาจากดาบสังหารมังกรในมือของเฉินผิงได้เข้าข่มพลังของอาวุธระดับเซียนยุทธทั้งสองชิ้นนั้นจนมิดในพริบตา เฉินผิงเดิมทีพวกเราตั้งใจจะจับแกแบบเป็นๆแต่ในเมื่อแกหาที่ตายเองก็อย่ามาโทษฉันแล้วกันหัวหน้าใหญ่พูดจบก็ซัดหมัดเข้าใส่กลางอากาศอย่างรุนแรง คลื่นพลังมหาศาลพุ่งตรงเข้าหาเฉินผิงจนห้วงมิติสั่นสะเทือนพลังสายนี้เปรียบเสมือนสัตว์ร้ายที่อ้าปากกว้างหมายจะกลืนกินเฉินผิงเข้าไปทั้งตัว เฉินผิงเผชิญหน้ากับการจู่โจมของหัวหน้าใหญ่อย่างไม่รีบร้อนเขาชูดาบสังหารมังกรขึ้นแล้วฟาดฟันลงมาอย่างรุนแรง แสงเจิดจ้าไร้ที่สิ้นสุดปะทุขึ้นคลื่นพลังเบื้องหน้าเฉินผิงถูกแสงนี้ฟันขาดสะบั้นในพริบตาห้วงมิติที่ปั่นป่วนกลายเป็นกระแสพลังที่พุ่งกระจัดกระจายไปทั่วทิศทาง จากนั้นเฉินผิงก็กวัดแกว่งดาบสังหารมังกรอีกครั้งกระแสพลังที่ปั่นป่วนเหล่านั้นก็มาลายหายไปห้วงมิติทั้งหมดกลับคืนสู่ความสงบ การจู่โจมจากอาวุธระดับเซียนยุทธของหัวหน้าใหญ่ถูกเฉินผิงสลายทิ้งไปอย่างง่ายดายด้วยดาบสังหารมังกรเพียงไม่กี่กระบวนท่า หัวหน้าใหญ่ในชุดคลุมดำเงินขมวดคิ้วเล็กน้อยพลางตะโกนก้อง พวกเราลุยพร้อมกัน เมื่อต้องเผชิญหน้ากับดาบสังหารมังกร แม้จะมีอาวุธระดับเซียนยุทธอยู่ในมือ แต่ภายในใจของหัวหน้าใหญ่กลับเริ่มรู้สึกไม่มั่นใจเสียแล้ว เขาจึงตัดสินใจรุมเข้าไปพร้อมกัน เพื่อบดขยี้เฉินผิงให้กลายเป็นผุยผง ชั่วพริบตาเดียวบนเวทีประลองก็เต็มไปด้วยรัศมีอาวุธที่แหลมคมพุ่งเข้าหาเฉินผิงจากทุกทิศทาง เฉินผิงเหลือบมองดาบสังหารมังกร เขาฝากความหวังทั้งหมดไว้กับมัน ดาบสังหารมังกรราวกับจะรับรู้ถึงคำฝากฝังของเฉินผิง มันจึงส่งเสียงสั่นคำรามออกมาอย่างต่อเนื่อง ทันใดนั้น เฉินผิงก็ปล่อยดาบสังหารมังกรออกจากมือ พร้อมกับเสียงหวีดแหลมที่ดังเสียดหู แสงสีเขียวสายหนึ่งพุ่งออกมาจากตัวดาบทันที นั่นคือจิตวิญญาณดาบแสงสีเขียวนั้น วนเวียนรอบดาบสังหารมังกรหลายรอบ ดาบสังหารมังกรดูราวกับถูกกระตุ้นเจตจำนง แห่งการต่อสู้จนส่งเสียงคำรามดังสนั่นหวั่นไหว จนผู้คนจำนวนมากต้องเอามืออุดหูโดยไม่รู้ตัว บทที่ 1778 ตูม ดาบสังหารมังกรเปรียบเสมือนมังกรคะนอง น้ำพุ่งทะยานออกจากทะเล ปราณดาบอันคมกริบพุ่งลงมาจากฟากฟ้าสายแล้วสายเล่า ทุกคนต่างจ้องมองภาพตรงหน้าด้วยความเหลือเชื่อ พวกเขาไม่คิดเลยว่าดาบเพียงเล่มเดียวจะสามารถปลดปล่อยอานุภาพที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ได้ด้วยตัวเอง อานุภาพนี้ไม่ได้ด้อยไปกว่าอาวุธระดับเซียนยุทธเลย แม้แต่น้อย หรืออาจจะเหนือกว่าเสียด้วยซ้ำ เมื่อสัมผัสได้ถึงพลังของดาบสังหารมังกร เหล่าชุดคลุมดำเงินต่างก็ใจสั่นหวั่นไหว การเคลื่อนไหวเริ่มเกิดความลังเล ไม่ต้องไปสนใจ ฆ่าเฉินผิงก่อนแล้วค่อยว่ากัน ขอแค่เฉินผิงตายดาบเล่มนั้นก็ไร้ประโยชน์ หัวหน้าใหญ่คำรามลั่นสั่งให้ทุกคนเลิกพะวงกับดาบ ในสายตาของเขา แม้ดาบจะพุ่งหลุดจากมือไปแล้ว แต่มันก็ยังต้องถูกเฉินผิงควบคุมอยู่ดี และในขณะที่เฉินผิงมุ่งสมาธิไปที่การคุมดาบ การป้องกันของเขาย่อมจะอ่อนแอที่สุด ทว่าหัวหน้าใหญ่คิดผิดถนัด ในตอนนี้ดาบสังหารมังกรไม่ได้ถูกเฉินผิงควบคุมอีกต่อไป แต่เป็นจิตวิญญาณดาบที่ลงมือควบคุมด้วยตัวเอง กลิ่นอายอันน่าสะพรึงกลัวทั้ง6สายพุ่งเข้าหาเฉินผิง ในจำนวนนั้นมีพลังจากอาวุธระดับเซียนยุทธถึง2ชิ้น ต่อให้เฉินผิงจะมีร่างทองอรหันต์หรือมีร่างเนื้อที่แข็งแกร่งเพียงใด การจะรับการโจมตีเหล่านี้ตรงๆก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แต่เฉินผิงกลับไม่มีท่าทีลนลาน เขาเพียงยืนรออยู่อย่างสงบนิ่ง เมื่อเห็นเฉินผิงไม่ขยับเขยื้อน หัวหน้าใหญ่ก็แสยะยิ้มเย็นชา เขาคิดว่าเฉินผิงคงไม่มีปัญญาปกป้องตัวเองได้แล้ว แต่ในวินาทีที่พลังเหล่านั้นพุ่งมาถึงตรงหน้า กลับมีร่างหนึ่งปรากฏขึ้นขวางหน้าเฉินผิงไว้อย่างกระทันหัน หากจะพูดให้ถูกมันคือศพร่างหนึ่ง ร่างเนื้อของจอมมารโลหิตถูกเฉินผิงนำมาใช้เป็นโล่กำบังขวางหน้าตนเองไว้โดยตรง เหตุการณ์นี้ทำให้ทุกคนอึ้งไปตามๆกัน แม้แต่พวกชุดคลุมดำเงินก็งุนงงว่าในนาทีเป็นนาทีตายเช่นนี้ เฉินผิงจะเอาศพออกมาทำไม แต่ในไม่ช้าพวกเขาก็ได้เข้าใจเมื่อพลังทั้งหมดกระแทกเข้าใส่ร่างเนื้อของจอมมารโลหิต มันกลับถูกกันไว้ได้ทั้งหมด โดยที่ร่างนั้นไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วน แม้แต่การโจมตีจากอาวุธระดับเซียนยุทธทั้งสองชิ้น ก็ไม่อาจทำอะไรศพนี้ได้เลย นาทีนี้เหล่าชุดคลุมดำเงินต่างพากันตาค้าง พวกเขาไม่อาจจินตนาการได้เลยว่าร่างเนื้อของใครจะแข็งแกร่งได้ถึงเพียงนี้ ในขณะเดียวกันบนอัฒจันทร์นั้น โจเจียจ้องมองร่างของจอมมารโลหิตด้วยแววตาเป็นประกาย เพราะนี่คือเป้าหมายที่แท้จริงที่เธอเข้าหาเฉินผิง นี่มันตัวบ้าอะไรกันเนี่ย ชุดคลุมดำเงินคนที่สามอุทานอย่างไม่เข้าใจ แต่ยังไม่ทันมีใครตอบดาบสังหารมังกรก็ปลดปล่อยปราณดาบพุ่งลงมาจากเบื้องบนดั่งห่าฝน ปกคลุมหัวพวกเขาทั้งหมด ถอย หัวหน้าใหญ่หน้าถอดสีรีบสั่งถอย แต่ปราณดาบยังคงไล่ล่าไม่หยุดพวกเขาทำได้ เพียงกวัดแกว่งอาวุธต้านทานอย่างสุดกำลัง ภาพที่ทุกคนเห็นคือชุดคลุมดำเงินหลายคนกำลังรุมสู้กับดาบเพียงเล่มเดียว ในขณะที่เฉินผิงกลับยืนดูอยู่เฉยๆราวกับคนว่างงานยังไงยังงั้น หลังจากรัศมีดาบผ่านพ้นไปชุดคลุมดำเงินทั้ง6อยู่ในสภาพสะบักสะบอม ชุดขาดรุ่งริ่งราวกับขอทานมหายุทธ6คนกับอาวุธเซียน2ชิ้น กลับทำอะไรเฉินผิงไม่ได้เลย เจ้าห้าเจ้าเจ็ด ตามฉันไปจัดการเฉินผิง ส่วนเจ้าสามเจ้าสี่เจ้าหกพวกแกไปถ่วงเวลาดาบเล่มนั้นไว้ หัวหน้าใหญ่สั่งการหลังจากหอบหายใจอยู่ครู่หนึ่ง พวกเขาตัดสินใจแยกกำลังสู้ เพราะรู้แล้วว่าดาบเล่มนั้นมีความคิดเป็นของตัวเอง และเป็นดาบวิญญาณที่มีจิตสำนึกโดยสมบูรณ์